เนื้อมันแน่น นี่รอบนี้แน่นกว่ารอบนั้นอีกได้โอโน่
แม่นแม่น
ตัวนั้นนั่นมันยังมีอ่อนติดแน่เนาะ
แม่น
นี่รอบนี้สิบ่มีเลย นี่นี่ กับตัวนี้เธอ ตัวนี้เป็นจังได แกะเบิ่งยัง
แซ่บ
ตัวนี้ดกแฮงใด
แม่นแม่น
ผู้เขามาเด็ดเขาว่า เอ้า บักถั่วอีหยังคือเด็ดม่วนแท้ ถอนก็ม่วน ขนาดปลูกซ้ำสามเทื่อแล้วเพิ่นว่า นี่รอบที่สามแล้วได้เพิ่นว่า คือถอนขึ้น อันนั้นเพิ่นไปถอนอยู่สวนที่มื้อนั้นที่โอโนมา ว่าที่แม่ว่าคันไปซื้อกับเขาวให้แวะเบิ่งน่ะ เทิงบ่ดก เทิงถอนดินแน่น ก็บักถั่วเพิ่นไร่เดียวถอนตั้งเกือบ 9 มื้อเนาะ อันนี้ของแม่ 2 มื้อเองเพิ่นแล้ว นี่มื้อที่สองเพิ่นเข้าถอน มื้อวานหม่องหั้น มื้อนี้หม่องนี้ ทีแรกว่ามันแพง มันก็บ่อยากเอาฉีดนั่นฉีดนี่เนาะ กับแพงไว้ฉีดแต่บักทุเรียนนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้ฉีดหมดทุกอย่างแล้ว
<laughs> เอา อย่างที่เขาว่าอีหลีบ่ หนึ่ง ลดต้นทุน ลดอีหลีบ่
แม่น
ลดต้นทุน ผลผลิตเพิ่มบ่
เพราะว่าอันนั้น ปกติคันแม่นว่า อันใส่เคมีหม่องหั้น คันเฮาว่าฉีดแบล็คแคทนะ มันก็ต้องเบิดปุ๋ยสองรอบได้นะ
หมายถึงว่าปุ๋ยทางดินสองรอบ
สองรอบ
แล้วก็โตยาฉีดอีก
โซโตยาฉีดอีก
แต่นี่แบล็คแคท
อันนี้ใส่แต่แบล็คแคท ก็ใจน้อยใจใหญ่ โอโนก็เบิ่งติละนั่น ตัวนั้นสี่เทื่อเบิ่งติละ เขียวเหย่าๆ อยู่นั่น โอ้ย มันงามหลาย มันสิมีหัวบ่น้อวะ ไปถอนเบิ่ง โอ้ย ไคแน่ <laughs> ทั้งอันต้นมันก็งาม ว่าแต่มันงาม แต่ต้นมันผัดลงหัวให้นำ
ครับ
แคทปุ๋ยดีน้องพี่เชื่อได้ ตราแมวดำจำไว้ใช้แล้วดีดี ปุ๋ยน้ำปุ๋ยผงเห็นผลทันที ผลผลิตมันดี เมื่อคุณมีแบล็คแคท